สนับสนุนโดย โซล่าร์โปร ไฮแซดเทล
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับกับรายการ วาไรตี้อีโค่ พบกันทุกวันอาทิตย์เวลา 13 นาฬิกาและก็ 19 นาฬิกา รีรันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีแถมให้อีก 1 วัน วันเสาร์นะครับเวลา 13 นาฬิกาและก็ 19 นาฬิกา สำหรับท่านที่พลาดรับชมรายการสดๆและรีรันนะครับสามารถไปดูย้อนหลังได้ที่ YouTube นะครับ Variety Eco อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะครับ สำหรับอาทิตย์นี้นะครับก็ยังคงมีเรื่องราวมากมายกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับท่านที่สนใจในเรื่องของพลังงานนะครับเรามาอัปเดตกันเลยทีเดียวนะครับอาทิตย์ที่ผ่านมาเริ่มต้นกันที่อ่างทองนะครับบริษัทแดดดีพาวเวอร์กรุ๊ปนะครับ ก็มีการจัดอบรมสัมมนาโซลาร์เซลล์รุ่น 4.0 นะครับ ก็มีผู้ให้ความสนใจมากมายกันเลยทีเดียวห้องแตกห้องแตกนะครับเพราะว่ามีผู้ มาเข้าร่วมอบรมสัมมนานี่แน่นห้องกันเลยทีเดียวนะครับการอบรมครั้งนี้ก็มีการติดตั้ง โซลาร์เซลล์บนหลังคานะครับการติดตั้งโซลาร์ปั๊มนะครับ ก็ได้รับความรู้กัน เต็มๆนะครับสำหรับหลักสูตรการอบรมของบ้านแดดดีนะครับท่านที่สนใจก็ติดต่อเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับอาจารย์สามารถชั้นแต่งนะครับ บอกว่า ดูรายการ Variety Eco นะครับอาจารย์สามารถจะลดราคาให้เป็นพิเศษเลย โทรไปสอบถามกันได้นะครับ งานต่อมานะครับ วันที่ 22 มกราคมนะครับ คุณเก่งอยุธยาก็ไปเก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมนั่นก็คือสถาบันอิเล็กทรอนิกส์กรุงเทพรังสิตนะครับ จัดอบรมสัมมนาระบบห้องส่งดิจิตอลทีวีและระบบห้องส่ง IPTV นะครับ สำหรับงานนี้ก็เป็นการโชว์นวัตกรรมใหม่ๆเกี่ยวกับ การ ติดตั้งห้องส่ง ทีวีรวมนั่นเองนะครับที่เป็นระบบ ดิจิตอลใสกิ๊กใสกิ๊กนะครับท่านที่สนใจนะครับในเรื่อง การ ติดตั้งก็อย่าลืมติดตามข่าวสารทางรายการได้เรื่อยๆนะครับก็จะมีการจัดอบรมอยู่เรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับ งานที่ผ่านมา เมื่อวันจันทร์อังคารที่ผ่านมานี่เองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งงาน ที่ได้รับความสนใจ มากเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่สนใจในเรื่องพลังงานรวมทั้งชาวบ้าน ที่ตำบลวังยางจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เรียกได้ว่าห้องแทบจะแตกนะครับเกือบ200ท่านกันเลยทีเดียวนะครับ เทศบาลตำบลวังยางนะครับอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี จัดอบรมปฏิบัติการการใช้พลังงานโซลาร์เซลล์เบื้องต้น โดยเหล่ากูรูโซล่า มาเป็นวิทยากรกันมากมายเลยทีเดียวนะครับ รวมทั้งการออกร้านจำหน่ายสินค้าพลังงาน ราคาพิเศษ โซล่าคุณธรรมนะครับเป็นสินค้าราคาถูกมากๆสำหรับท่าน ใด ที่พลาดโอกาสก็ต้องขอแสดงความเสียใจในณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่า ราคาที่มีจำหน่ายในงานเนี่ยหาซื้อ นอกงานไม่ได้นะครับ แล้วก็ เราจะได้ความรู้กันเต็มๆเลยสำหรับการจัดงานในแต่ละครั้งนะครับแต่ละครั้งที่เราจัดงานเนี่ยก็จะมีเรา ผู้ที่มีความรู้ กูรูทั้งหลายเนี่ยก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับประชาชนที่สนใจ เวลามีการจัดงานแบบนี้ที่ไหนก็อย่าลืมติดตามนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปรับฟังความคิดเห็นของท่านนายกเทศบาลตำบลวังยางกันสักนิดหนึ่งว่าท่านจะว่าอย่างไรกันบ้างไปกันเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผม เป็นนายกเทศมนตรีตำบลวังยางนะครับ ตอนนี้ วัตถุประสงค์ที่เราจัดงาน เรื่องโครงการโซลาร์เซลล์พื้นฐานเนี่ยฮะ ในวันนี้ก็เพื่อว่าอยากจะให้ คนทั่วไปหรือชาวบ้าน พวกเราเองนะฮะได้รับทราบเทคโนโลยีแบบ ที่มันทันสมัยมากขึ้นนะครับเพราะจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยทุกคนคิดถึงโซลาร์เซลล์ก็จะคิดถึงว่าจุดที่ไม่มีไฟฟ้า นะครับใช้เฉพาะจุดนั้น แต่ปัจจุบันนี้จริงๆแล้วเทคโนโลยีโซลาร์เซลล์เนี่ยได้ปรับเปลี่ยนไปเยอะแยะแล้วนะครับแต่จริงๆแล้ววัตถุประสงค์หลักณวันนี้คือเราต้องการที่จะลดต้นทุนนะครับถ้าเป็นไปได้ลดต้นทุนการใช้ไฟฟ้าลง หรือไปใช้ไฟฟ้าในจุดที่สถานที่สายส่ง ไม่สามารถ ติดตั้งได้ยกตัวอย่างเช่นการวิทน้ำเข้านาหรือเข้าสวนเนี่ยฮะไอ้ตัวนี้คือเป็นวัตถุประสงค์หลักนะครับ คือสมัยก่อนเนี่ยโซลาร์เซลล์เนี่ย ทุกท่านคงจะทราบแล้วก็อาจจะ รู้ว่า ราคาค่อนข้างแพงนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยในราคาของโซลาร์เซลล์เนี่ยทางด้านเทคโนโลยีทางด้านแสงอาทิตย์เนี่ยได้ลดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเมื่อก่อนเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิด1 กิโลวัตต์เนี่ยก็ตกประมาณร่วม100,000 บาทนะฮะแต่วันเนี้ย ที่ผมรับข้อมูลหลังสุดเนี่ยน่าจะประมาณสัก 30,000 1 กิโลวัตต์ประมาณ 30,000 ถึง 40,000 บาทนะครับซึ่งลดมาเยอะนะครับตอนนี้หลายท่านเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจนะครับอาจจะไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วการใช้โซลาร์เซลล์เนี่ย สามารถมาประยุกต์ใช้กับงานในชีวิตประจำวันได้มากน้อยแค่ไหนตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่มีทีมวิทยากรหลายๆท่านที่มีความรู้เนี่ยมาเสนอหรือมา เสนอแนะพวกเราหรือสอนเกี่ยวกับเรื่องการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งทางเทศบาลวังยางเองเราคิดว่าตรงนี้น่าจะมีประโยชน์ค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะมองเป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่พวกเราอาจจะ จับต้องไม่ได้นะครับแต่จริงๆแล้วณวันนี้ ในด้านของพลังงานทดแทนเนี่ย ซึ่งมีการพูดถึง เยอะมากนะครับซึ่งพลังงานทดแทนจริงมันก็มีหลายอย่างแหละแต่สิ่งหนึ่งที่มันไม่มีต้นทุนเลยก็คือพลังงานแสงอาทิตย์นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเทศบาลวังยางเองก็อยากจะ นำเสนอตรงนี้นะครับอย่างน้อยสุดก็ให้ชาวบ้านได้รู้ไว้พื้นฐานนะครับว่าการนำ พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมาใช้ประโยชน์ ทำยังไงนะครับและก็มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้ความร่วมมือจาก ทาง ห้างร้านหรือว่าวิทยากรที่ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์โซลาร์เซลล์เนี่ย มาให้คำแนะนำค่อนข้างเยอะนะครับก็หวังว่าโครงการนี้นะครับ น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็หวังว่าเทศบาลทำครั้งนี้ก็น่าจะเป็นตัวจุดเริ่มต้นนะครับให้คนมาสนใจเรื่องพลังงานทดแทนโดยเฉพาะเรื่องพลังงานแสงอาทิตย์ได้มากขึ้นครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีนะครับผมก็เป็นตัวแทนของสำนักงานพลังงานจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะวันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมของทางเทศบาลตำบลวังยางนะครับเป็นการอบรมระยะสั้นเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานเรื่องของการใช้งานโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็จะมี พี่น้องที่เป็นผู้ประกอบการนะครับที่เข้ามาจำหน่าย เรื่องของสินค้านะครับอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับระบบโซลาร์เซลล์นะครับก็ถือเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ ได้มีเวทีมีกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลวังยางนะฮะวันนี้ก็ถือว่ามีพี่น้องนะครับที่สนใจนะครับเข้ามารับความรู้แล้วก็เยี่ยมชมบูธแสดงสินค้านะครับทั้งมาจากในพื้นที่ตำบลวังยางแล้วก็นอกพื้นที่ด้วยนะครับค่อนข้างเยอะนะก็ถือเป็นโอกาสที่ดี
ด้านพลังงานจังหวัดเรามี ก็ได้มีโอกาสในการนำเสนอเลยครับ ท่านเสนอเลย
ครับผมก็ในส่วนของพลังงานเองวันนี้ก็คงจะยกเรื่องของโซลาร์เซลล์เนี่ยให้เป็นทีมของทีมวิทยากรที่มานะครับแล้วก็ในส่วนที่เราเอามาเพิ่มเติมวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีพลังงานทดแทนทั่วๆไปที่สามารถนำไปใช้ในครัวเรือนหรือในระดับชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเผาถ่านเรื่องของเตาหุงต้มประสิทธิภาพสูงเตาถ่านเตาฟืนนะครับรวมไปถึงองค์ความรู้เรื่องของพลังงานอื่นๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแก๊สชีวภาพเรื่องของการใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับก็จะมีเทคโนโลยีบางส่วนนะครับมานำเสนอ
ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นช่วงที่ใหญ่ที่สุดก็คือเรื่องการใช้โซลาร์เซลล์เพราะโซลาร์เซลล์เองมันสามารถตอบโจทย์ได้ว่า พลังงานจากแสง อาทิตย์เองเนี่ยสามารถสร้างเป็นพลังงานไฟฟ้าเพื่อใช้ประโยชน์กับอุปกรณ์ต่างๆซึ่งสามารถใช้กระทั่งในเรื่องของการปั๊มน้ำได้ซึ่ง ทาง คณะจัดงานเองโดยเฉพาะนายกพิชิตรุ่งเรืองด้วยบุญท่านเล็งเห็นถึงสภาพของ การที่จะใช้พลังงาน อย่างใดที่จะทดแทนได้จากพลังงานที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันย่อมสร้างโอกาสให้ประชาชนได้รับรู้เพื่อเตรียมการไว้สำหรับอนาคตเองเพราะว่าในเรื่องการใช้พลังงานทดแทนนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เหมาะแก่การที่เราจะได้ปรับตัวในการใช้ประโยชน์ครั้งนี้ครับ
จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการอบรม โซลาร์เซลล์เบื้องต้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ คอยติดตาม งานต่อไปนะครับเราจะไปพบกันที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ ที่จังหวัดอุดรธานีต้นเดือนมีนาคม วันเวลาเดี๋ยวติดตามในรายการ วาไรตี้อีโค่ จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบใครที่อยู่ใกล้ๆก็เรียนเชิญนะครับไปพบกันได้กับเหล่าแก๊ง โซลาร์เซลล์นะครับ และช่วงนี้ไม่ควรพลาดนะครับ หลายๆท่านที่ประสบปัญหาในการใช้โซลาร์ปั๊มนะครับ INVT เวลาท่านไปติดตั้งอินเวอร์เตอร์ INVT ที่จะใช้กับปั๊มน้ำแล้วท่านก็จะเกิดปัญหานะครับในการเซตระบบเซตไม่เป็นวันนี้เรามีวิทยากรรับเชิญนะครับ อาจารย์กุ๊กไก่บรรลัยกันช่างจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้พร้อมๆกันไปเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ถือว่าโชคดีครับ ผมได้รู้จักช่างไก่ในโลกของโซเชียล แต่วันนี้ช่างไก่มี ปรัชนีอยู่ในใจเกี่ยวกับ INVT ว่ามันเซตกันยังไงนะครับ แต่ วันนี้ก็ได้มาเจอกันแล้วก็ได้อธิบายเสนอแนะ เพราะว่าช่างไก่แกก็เป็นเซียนปั๊มเหมือนกันนะครับ ก็เลยบางอย่างรถบางอย่างขับไม่เป็นบางอย่างขับง่าย บางอย่างอะไรก็
ขับยาก
ขับยาก แต่ไอสิ่งที่ว่ายากๆเนี่ยเราจะทำให้ง่ายขึ้นมันทำยังไง
โจทย์มันก็คือ
วันนี้เรามีคำตอบนะครับ
โจทย์ที่ช่างทุกคนจะต้องเจอมาก็คืออยู่ว่าเวลา run ปั๊มในสภาวะปกติปั๊มจะทำงานไม่เต็มกำลัง
อ่า
แม้กระทั่งกด เป็น default แล้วก็ตามวันนี้เราจะมาเจาะจงกันว่าทำไมมันถึงกด
อ่าฮะ
default แล้วปั๊มทำงานไม่เต็มกำลังได้น้ำคือไม่เต็มสเปคเราจะมารู้กันว่าต้องทำยังไงครับ
ครับ
พี่อาร์ตครับช่วยอธิบายหน่อยครับว่าทำไมพอกด default แล้วมันทำงานไม่เต็ม
พอกด default แล้วเรา run ไปเนี่ยค่ามันคืนค่าเริ่มต้นที่โรงงาน ได้ใส่มาในซอฟต์แวร์ อย่างเช่นรอบของมอเตอร์เนี่ยมันก็จะมีแค่ 1,400 รอบ นะครับ
อ๋อ
1,400 รอบการ current amp ก็ ไม่ตามที่จะ
คือไม่เจาะจง
ไม่เจาะจง เพราะว่า
ไม่เจาะจงไม่เจาะจง
ทาง BPD ตัวนี้มันสามารถที่จะ เอาไปเกาะพลังงานปั๊มที่หลากหลายปั๊มหอยโข่งหรือ submersible คือปั๊มดูดบาดาล ปั๊มมันมีหลายตระกูลเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้มันรู้จักก่อนว่า จะไปทำงานกับปั๊มตัวไหนกินแอมป์เท่าไหร่มีรอบเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ ให้มันเจาะจงให้มันรู้จักกันก่อนนะคือ format กับมอเตอร์
มันจะได้ทำงานคือได้ตรงจุด
ตรงจุดครับ
ตรงจุดได้ประสิทธิภาพเต็มที่
ครับผมครับผม
ก็พอจะทราบในเบื้องต้นแล้วครับว่าเหตุผลเพราะว่าการกด default เนี่ยมันมีรอบแค่
400 ร้อย
1,400 รอบ 1,400 รอบคราวนี้เดี๋ยวเราก็มาดู ว่าการตั้งค่าทำยังไงเอาเริ่มก่อนเลยพี่ทำยังไงก่อน
การตั้งค่าก็ แล้วก็ การตั้งค่าทุกครั้งมอเตอร์ต้องหยุดหมุนครับมอเตอร์ต้องหยุดหมุนโหลดต้องไม่มีการทำงานเพื่อให้มันจำนะครับ
โอเคครับมอเตอร์หยุดหมุนหยุดหมุน
เราก็กดมาในคืนค่า default ก่อนพร้อมที่จะใส่ข้อมูลเข้าไปใน ซอฟต์แวร์อันนี้ครับก็มาที่ P0018 นะฮะ
เข้ามาตอนแรกที่คีย์0018
P0018
0018นี่คืออะไรครับ
ก็ค่า default
ค่า default
กลับไปค่า default พร้อมที่จะไปใส่อะไรเพิ่มเติมลงไปหรือล้างไอ้ระบบหน่วยความจำของมัน
ล้าง
เอาความจำใหม่ที่ว่าจะ format กับอะไรเข้าไปนะครับ แล้วก็
ล้างก่อนตอนแรกก่อนจะใส่ข้อมูลอะไรไปเราล้างก่อน
ล้างครับ ก็เท่ากับ1ครับ
หนึ่งคือ
เท่ากับ 1คือค่า default ค่าเริ่มต้น
ค่าเริ่มต้นนะครับ
อันนี้ก็กด ค่า default ค่าเริ่มต้นไปแล้ว ตอนนี้ ประการที่1เราพร้อมที่จะใส่อะไรว่าตอนนี้ ประการที่2จะมาที่ P0200
P02 คือ
P0200 คือ BPD ตัวนี้มันมีคุณสมบัติพิเศษซึ่งทำขับเคลื่อนมอเตอร์ single phase ก็ได้ ขับเคลื่อนมอเตอร์ three phase 220 โวลต์ก็ได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องให้มันขับเคลื่อนในมอเตอร์ตัวนี้เป็น three phase 220 โวลต์เพราะฉะนั้น เราต้องใส่ค่าเป็น0 นะครับ
อ๋อต้องบอกก่อนว่าก็คือเราต้องดูที่ตัวมอเตอร์ปั๊มด้วยว่าเราใช้กี่เฟสแล้วเราคอยไปตั้งค่าที่ตัวเขา
ถูกต้องครับครับ
โอเคครับตอนนี้ก็คือ
ถ้าเท่ากับ1ก็1ก็เป็นซิงเกิล แค่0เท่ากับ three phase นะครับครับ
P02 นี่คือการเลือก
เลือกเฟสไปว่า
เฟสของปั๊ม
three phase หรือ single phase
อ๋อโอเคครับ
ครับผม
เราก็กดปุ๊บ
ปุ๊บ มันก็จะไล่มาตามลำดับที่เราจำเป็นจะต้องใส่มันจะมาในหมวดของนี้เลยก็ไม่ต้องไปเลื่อนอะไรหายากครับ ปั๊มตัวนี้มีกำลังวัตต์เท่าไหร่1แรงก็มีกำลังวัตต์เท่า750 วัตต์นะครับ750หลักเรามันมีค่าให้กดเพียง 0.7 ก็ 0.7 ก็ ก็โอเคครับก็โอเคครับก็คือหมายความเป็นที่รู้กันว่าหนึ่งแรง
โอเคโอเค อ๋อโอเคหนึ่งแหละก็คือว่าเราก็ต้องดูมอเตอร์ด้วยว่ากี่แรง
ถูกต้องครับ
แล้วเราก็จะมาใส่ค่าตามแรง
ถูกต้องครับครับครับ
ตัวนั้นโดยป้อนค่าให้กับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก่อน
ครับครับครับ
โอเคครับผม
แล้วก็มาที่
คำสั่งต่อไปครับ
คำสั่งต่อไปเรื่องการกำหนดเฮิร์ต
จากกำหนดเฮิร์ต
การกำหนดเฮิร์ต ที่มอเตอร์ทุกอย่างอะไรทุกอย่างเขาจะเขียนว่า50เฮิร์ตถึง60เฮิร์ตอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนหลักนิยมเนี่ย50เฮิร์ตเนี่ยโอเคแล้วครับก็คือให้มันทำอยู่ที่50เฮิร์ต
แต่เราก็สามารถตั้งเกินได้
ตั้งเกินได้แต่ตั้งเกินมากๆเนี่ยมันก็เป็นอันตรายต่อขดลวดทำให้ความถี่ไปกระทบขดลวดมากอาจจะเกิดการทะลุได้ถ้าเกินไปเกิน
ตั้งเกินได้
เอาแบบ เราอยู่ในกฎนิรภัยดีกว่าใช่เพราะว่าของใช้จะได้ทนทาน
โอเคดังนั้น
ครับผม
standard ก็คือ50เฮิร์ตซ์
50เฮิร์ตซ์นะครับ
โอเคครับผมต่อไปคำสั่งต่อไปครับเป็น
02 03ครับก็เป็นที่ว่า
P0203
รอบมอเตอร์เท่าไหร่ รอบมอเตอร์ตัวนี้ 2,890 แต่ถ้าเกิดค่า default ที่เขาให้มาสำเร็จรูปคือเขาแจกมาเนี่ย 1,400 แล้วก็มาปรับให้เป็น 2,890 เสีย
อ๋อ
ครับผมครับครับ
อันนี้ใช่ไหมที่ทำให้ปั๊มทำงาน run ได้ไม่เต็มเพราะว่าตั้งค่ารอบไว้แค่ที่
ใช่ใช่
1,400
เพราะโฟกัสมันจะเยอะหน่อยคือเหมือนอุปมาอุปไมยเหมือนกล้องถ่ายรูปถ้าเรามีโฟกัสปรับแสงปรับชัตเตอร์ความเร็ว
อ๋อ
อะไรมากเขาเท่าไหร่มีซูมมีโค้ดอะไรเข้ามากเท่าไหร่ภาพก็จะชัดเจนมากเท่านั้น มันอุปมาอุปไมยคือปั๊มที่จะไปขับเคลื่อนมอเตอร์เนี่ย ต้องให้มันรู้จริงว่ามันจะต้องทำงานที่เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่มันก็จะเต็มประสิทธิภาพครับผม
ดังนั้นก่อนจะใช้ INVT นะครับ ดู nameplate ก่อนแล้วเราตั้งค่าจำ nameplate ไว้ถ่ายเอาไว้แล้วค่อยมาตั้งค่าที่ INVT แล้ว INVT จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเนาะ ต่อไปครับ
ต่อไปตอนนี้มันทำงานที่ไฟกี่โวลต์นะครับ ไฟสามเฟสก็220โวลต์3เฟส220โวลต์ก็ กด220โวลต์เข้าไปนะครับมันก็ขึ้นมา
ก็ตั้งค่าไปทีละ
ครับ
step
อันนี้ประการสำคัญแอมเป็นอาหารของมอเตอร์เป็นอาหารของโหลดทุกอย่างนะ
ใช่ครับใช่
เป็น
ถูกต้องอันนี้ถูกอันนี้ถูกเลย
<laughs> ต้องให้มันกินอาหารให้พอเพียงที่มันอยู่มันกินอยู่ 3.8 เราจะไปตั้งมันกิน2นี่ก็ไม่ได้ต้องให้มันกินตาม nameplate ว่ามันมาเท่าไหร่นะแต่เวลา run จริงๆนะมันก็กินแค่2กว่าๆมันก็โอเคแล้ว happy แล้วมันก็มาเต็มแล้วครับ แต่อันนี้ให้ซอฟต์แวร์มันคุมไป
ยังคงเหมือนเดิมนะครับดู nameplate ไว้ว่ากินแอมป์สูงสุดเท่าไหร่และจำตัวเลขไว้แล้วค่อยมาป้อนใส่ตัวอินเวอร์เตอร์ครับ
ตอนนี้
เราก็ป้อนค่าต่อไป
ปอนค่ะก็มัน current อยู่ที่ 3.8 แอมป์แล้วก็ใส่ 3.8 แอมป์เลือกให้มันแล้วเราก็บันทึกไปครับ ตอนนี้บันทึกไปตอนนี้ มันมีคุณสมบัติที่ดีอย่างหนึ่ง
ครับ
คือ ไอ้ตัวนี้มันสามารถ switching เข้าไฟบ้านยามแดดหมดได้กลางคืนเพราะว่าประปาหมู่บ้านเนี่ยมันไปใช้กันทั้งวันทั้งคืนถ้ากลางคืนสูบไม่ได้ ชาวบ้านก็โอ้โหน้ำฉันไม่พอใช้ทำไงอ่ะนะกลางวันมันแปลงไฟโดยมันเป็นโมดูลแล้วมันเป็นไดมันใช้เลยแต่ไม่มีแดดทำยังไงอ่ะแต่เขามีไฟฟ้าอยู่แล้วเขาก็เอามาเชื่อมต่อได้นะครับ
อืม หลักการก็คือถ้าแดดหมดก็ไฟฟ้าเข้ามาแจมได้
ใช่ใช่ใช่
ต้องตั้งค่าไหมตัวนี้ต้องตั้งค่าไหม
ต้องตั้งค่าครับ
ต้องตั้งค่าด้วยครับ
ต้องตั้งค่าด้วยว่า ฉันจะให้เธอทำงานสองอย่างร่วมกันนะแต่ทำทีละอย่างนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ถ้าให้เวลามันเลือกมันมองมันจะมองไฟแดดก่อนนะครับถ้าไฟแดดอ่อนจน limit มันไม่ได้แล้วมันถึงจะวิ่งเข้าไปในไฟบ้านเชื่อมต่อในไฟบ้านแล้วก็จากไฟแดดออกไปครับโอเคครับ
ก็ต้องตั้งค่าครั้งสุดท้ายคือจะเลือกใช้ว่าใช้ไฟโซล่าแล้วเอาไฟบ้านมาทำงานทีหลังหรือเข้าด้วย switching เนาะ
ครับผมครับผมครับ
โอเคนะ
อย่างเนี่ยสองอาจจะทำด้วยโซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะหนึ่งทำด้วยแดดอย่างเดียวศูนย์ทำทั้งสองอย่างก็คือไฟบ้านก็ได้ไฟแดดก็ได้คือค่า switching นะครับ
อืม
กดไปศูนย์นี้มันทำได้สองอย่างพอเราตั้งจบมาแล้วปัญหาของมอเตอร์220 โวลต์3เฟสเนี่ยมันไม่มีการจัดค่าในเรื่องการจ่ายเพราะว่ามันเป็นจ่ายใน3เฟสเนี่ยมันจะง่ายอย่าง single phase เราก็จะต้องจัดค่าว่า
อ่า
single phase 2สายเนี่ยเราจัดค่าไปที่เท่าไหร่มันจ่ายไป2สายแล้วก็ แต่ถ้าเป็น three phase เราก็ มันก็ใส่ ก็ไม่ต้องไปจัดอะไรแต่ถ้ามันไม่แรงเราก็จัดได้ค่าสายที่จะวิ่งไปเลี้ยงสายแต่ละสายเราจัดได้แต่เราต้อง run ดูมันก่อนว่ามันมาดีไหมอะไรได้ไหม
ค่าสายที่ว่านี่คือสายที่ออกจากไอตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้
AC output
โอเคเป็น AC output แล้วก็วิ่งออกไป3สายถ้า3สายที่เข้าไปลงที่ปั๊ม submerse
ครับ
3สายเราสามารถจัดได้
ค่า จัดได้ค่า
อ๋อ
default มันจะมาเท่ากับ 1ถ้าเกิดจะเป็นตระกูลแฟรงกินถ้าเป็น
เท่ากับ1
single phase เราสมควรจะขึ้นไป 1.20 ก็พอ มันจะไปเลี้ยงได้ดีพอไปเลี้ยงได้ดี การ run อะไรก็เต็มที่ประสิทธิภาพก็เต็มที่
เหตุผลเพราะว่าแฟรงกินนี่ถ้าพูดกันตรงๆก็คืออาจจะกินไฟเลี้ยงเยอะเขานิดนึง ประมาณนั้นเยอะเขานิดนึง
แต่เราจัดได้แล้ว
ต้องตั้งค่าสูงๆสักนิดนึงนะครับ
แต่ถ้าจะบางตัวเขาตั้งมาหนึ่งแล้วอาจจะ 0.95ก็พออะไรอย่างเงี้ยดูมันแรงไปแล้วเราถอยมาหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันดู อะไรเงี้ยบางทีแต่ตัวนี้ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นอกจาก single phase จะมีตระกูลแฟรงกินที่จะตั้ง120 120อย่างเดียว 1.20
1.2 1.2
1.20 นะ
1.20ต่อคือต่อสาย
ครับผม ต่อสายเพราะมันไป
ต่อสายโอเค
Single phase อย่าลืมว่ามันเป็นซิงเกิล2สาย
อืม
นะครับ มันไม่ single L N ไปเฉยๆอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีเราเอา cap ออก เราจะถอด cap ออกก็ได้หรือไม่ถอดก็ได้
อืม
เพราะมันก็มี cap มันมีตัวจ่ายไฟแทน cap อยู่ในตัวเองอยู่แล้ว
แล้วถอดหรือไม่ถอดของ IVNT นี่อะไรดีกว่ากันครับ
มันก็ดูที่สภาพของไฟฟ้าตรงนั้นตกหรือเปล่าที่เราแหล่งจ่ายของไฟบ้านเนี่ยตกไหม
ถ้าตกก็เอา cap ใส่ไว้เหมือนเดิม
ครับ
ถ้าตกก็คือเอา
แล้ว
cap ใส่ไว้เหมือนเดิมถ้าหากว่าไฟไม่ตกก็จะถอดออกเลยก็ได้ไม่มีปัญหา
ใช่ไม่มีปัญหาโอเคมันก็เบาดี
อ๋อไม่มีปัญหา พอตั้งค่าตัวนี้ปุ๊บ
เพราะพอเราเสร็จอะไรหมดแล้วเราก็ลอ
ครับ ลอง test run
ง test run ด้วยมือบังคับด้วยพารามิเตอร์ว่าไอ้ที่เราใส่ค่าไปนะถูกต้องไหม มันเกิดการ เฟาไหมอะไรไหม
อืม
มันเกิดเป็นผลลบไหมอะไรไหม มันมี positive negative คือผลบวกผลลบหรือมันอยู่กลางๆหรือมันทำงานได้โอเคที่ผมตั้งนี่มันทำงานได้
โอเคทำงานได้ครับผม
นะครับ
แน่นอนครับ อย่างที่บอกช่างหลายคนมักจะตายก่อนคือ ได้ submerse แล้วหย่อนเลยตุ้ม
<laughs>
ลงไปในบ่อเลย INVT ตามมาเซตค่าปั๊บทำไมมันถึง ทำงานน้ำไม่เต็มทำไมน้ำไม่เต็มน้ำไม่เต็มไม่ใช่ว่าของเขาไม่ดีนะครับของเขาดีครับแต่เพียงแต่ว่าคุณยังไม่ได้ถูกตั้งค่าที่แน่นอนโฟกัสลงไป
แต่ แต่จริงๆเนี่ย submerse อยู่ในน้ำเราก็ตั้งได้เพราะว่า submerse มันก็จะมีตระกูลแฟรงกินอีเวอร่ารีหยวนเราก็รู้ว่าไอ้แฟรงกิน2แรงมันกินเท่าไหร่มันรอบเท่าไหร่เพราะ2แรง1แรง2แรงรอบมันก็เท่ากันแหละแต่ตอนนี้เรามันดูจากแอมมันเท่าไหร่เราก็รู้ว่าแอมถ้า
อ่า อ่า
three phase 220ถ้า2แรงมันก็กินอยู่7อะไรอย่างเงี้ย three phase อะไร
บทสรุปแน่นอนครับวันนี้ก็คือ
เว้ย
เป็นไขข้อข้องใจจากพี่อาร์ต
ครับผม
ช่างเซ็ตของ INVT โดยตรง
ตอนนี้พอเรา ทำค่าแล้วเราบังคับด้วยมือแล้วตอนนี้ เราจะกลับบ้าน
อาจจะกลับบ้าน
ผู้ใช้ไม่มีเวลาที่จะมาตื่นเช้ามากด run กดอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำ auto ทิ้งไว้
เดี๋ยวไอที่เซตมาทั้งหมดนี่ยังไม่ auto อีกเหรอ
ยังไม่ auto อันนี้เป็นการทดสอบ
โอเค โอเคครับโอเคครับ
<laughs> เอาเราก็จะเข้าโหมด
โอเค
auto ว่า ผู้ใช้เนี่ยเขาก็จะไปทำงานทำอะไรช่างเขาเรื่องของเขามันจะมี connect ลูกลอยอะไรก็ว่าไป
ครับผม
นี่ตอนนี้ต้อง auto ไม่ใช่เช้ามาตื่นแหกขี้ตามากด run ไม่ต้องฮะ
ก็คือตั้ง auto อีกทีนึงอีก
ต้อง auto อีกทีก็เป็นค่า
auto อีกทีนึงโหมด auto คือ
โหมด auto ก็คือไม่บังคับด้วยมือเป็นบังคับด้วยแสงด้วยแรงดันแล้วมันก็จะทำงานของมันเองนะครับ
รหัสคือ
รหัสคือ0001เท่ากับ
P0001 นะครับ
1
P0001
เท่ากับ1ปุ๊บเราก็ Data ไปแล้วก็0501
0501 ต่อครับ
แล้วก็เท่ากับ1
เท่ากับ1อีกทีหนึ่ง
เท่ากับ 1ปุ๊บ กด Data ไป
กดบันทึก
กดบันทึกไป
การทำงาน
ตอนนี้เป็น auto ละ
อันนี้เป็น auto ละ
ผมจะกด off ไม่ลงละ
กด off ไม่ได้ละ
ไม่ได้แต่มันมีวิธีกดได้ ก็กดพร้อมกันแต่เป็นวิธีที่ผิดแต่ถ้าเราจะตั้งค่าอะไรใหม่แล้วก็ P0001 เอามาเท่ากับ0จ้ะให้มันมาบังคับที่หน้าไอ้พารามิเตอร์นี้เสียแล้วเราก็ไปทำการเรื่องคำนวณแผงในการ switching ว่าไฟต่ำกว่ากี่โวลต์ให้มันกลับมาไฟบ้านอะไรเป็นเรื่องปลีกย่อย รายละเอียดแต่ไม่ยากครับผม
ก็
สามารถจะ connect
ทุกอย่างครับ
บอกให้คุณทั่วประเทศไทย
อยู่ในสูตรใหญ่หนังสือสูตรใหญ่ คู่มือสูตรใหญ่ครับ
<laughs>
การจะตั้งค่านะครับจำไว้นะครับของที่นี่คือ default ไม่ได้หมายความว่ามันจะคืนค่าแล้วจะทำงานได้ตรงโฟกัส เราจะให้ประสิทธิภาพดีสุดของ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้เราต้องโฟกัส ถ่าย nameplate เลยช่างทุกคนถ่าย nameplate ก่อนโยนลงบ่อถ่ายเลยกินกี่แอมป์รอบเท่าไหร่ แล้วค่อยมาเซตค่าไว้ที่ตรงนี้ครับ
ครับครับ
เราจะได้ปั๊มเราจะได้ทำงานเต็มประสิทธิภาพ
จะได้โฟกัสไปถูกตำแหน่ง
นี่คื อคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญของ INVT ครับพี่อาร์ตครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับที่ให้เกียรติมาครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์กุ๊กไก่บรรลัยกันช่างมากๆเลยที่ให้เกียรติกับทางรายการนะครับอาทิตย์หน้าคุณผู้ชมอย่าลืมพลาดนะครับอาจารย์ไก่จะมาพาพวกเราประดิษฐ์กังหันในราคา 2,500 บาทปั่นไฟได้ทั้งวันทั้งคืน สากขนาด 300 วัตต์ว่าอย่างนั้น พลาดไม่ได้นะครับอาทิตย์หน้าเวลาเดียวกันนี้คอยติดตามได้ทางรายการวาไรตี้อีโค่ สำหรับวันนี้นะครับเวลาเหลือน้อยเต็มทีนะครับฝากอุปถัมภ์ผู้สนับสนุนรายการไฮเซเทล บ้านหม้อโซลาร์เซลล์ แดดดีพาวเวอร์กรุ๊ป solarprothai อีโค่โซล่าไทย และก็สนับสนุนการเดินทางในครั้งนี้โดยอินเวอร์เตอร์ INVT รับประกันยาวนานถึง 8 ปีเสียเปลี่ยนใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ ผมและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ
สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณชื่อเสียงน้องมาลือลั่นดังโจจันกระทั่งทั่วกรุงน้องเข้าประกวดเทพีสวนแตงดาวรุ่ง ภาพจะมาถึงกรุงเจ้าจงพุ่งสู่ความสนใจ สาวสวนแตงเปลี่ยนแปลงศักดิ์ศรีข่าวว่าน้องเป็นเทพีทำให้มีชื่อเสียงเกลือ